Moon Knight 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 โอ้ย Moon Knight มาแล้ว นี่ทุกคนทุกคน Moon Knight ไว้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวถ่ายดีๆก่อน มันมาแล้ว Moon Knight มาแล้วโว้ย
I don't cook, I don't clean, but let me tell you, I got this ring.
Ay, ay. Gobble me, swallow me, drip down inside of me. Quick jump out for you, let it get inside of me. I tell them where to put it, never tell them where I'm about to be. I run down on them before I have a running me. Talk your shit. Bite your
โอเคมา มาแล้ว สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thirteen Comic ด้วยนะครับ พักเหนื่อยแป๊บนึง เมื่อกี้เปิดตัวอย่างโคตรอลังการ คือ อย่างที่ผมบอก Moon Knight มาสดๆร้อนๆเลยนะครับ แล้ววันนี้ ว่าพักหายใจก่อน ผมจะมา รีแอคชั่น ตัวอย่างแรกของ Moon Knight วู้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่อง thirteen Comic ด้วยนะครับ มาไปดูกัน เอาอะไรนะครับผม เดี๋ยวเปิดก่อน มา เอาละครับ พร้อมแล้ว สาม สอง หนึ่ง ไป นี่พระเอก พระเอก
I have a sleeping disorder. I can't tell the difference
อ๋อเนี่ย
between my waking life
นักแสดงคนนี้นะครับ คือนักแสดงที่แบบแสดงเป็นโพดาเมลอนใน Star Wars ผมมองเห็นพี่แกทีไรคือยังไงผมก็เป็นภาพจำคือโพดาเมลอน มาแล้ว Marvel Studio
I'm losing it.
เฮ้ย
Real catch you are. You're bloody useless, Stevie.
Stephen.
ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรมากเลยครับ ก็ปกติอยู่ เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว
Thank you.
เหมือนมันคล้ายๆแวมไพร์หรือว่ามัมมี่อะครับ
Hope you find it.
Thanks. Yeah.
Oh my God, you're alive. What's wrong with you, Mark?
Why did you call me Mark? It must be very difficult.
อุ้ย
The voice in your head. There's chaos in you.
นี่พีระมิด
Embrace the chaos.
มาแล้ว นี่ตี ตี เฮ้ย โคตรเท่ โคตรเท่ เอ้ย เอาว่ะ จบแล้วโห ก็จากตัวอย่างนี้นะครับคือก็มันยังไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับซึ่งแบบ เท่าที่ผมดูมานะมันก็จะมีคนอยู่คนนึงเนี่ยคือก็คือพระเอกของเราอันอันนี้คือผมไม่รู้ข้อมูลอะไรมามากเลยนะครับคือดูเหมือนว่าแบบพระเอกของเราเนี่ยเขาจะเป็นแบบบุคคลคนนึงนี่แหละซึ่งเขาแบบเจอสิ่งแปลกๆในตัวของเขานะครับโดยมาจากอะไรอันนี้คือผมยังไม่รู้เดี๋ยว เดี๋ยวแบบค่อยดูกันอีกทีนะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าตัวพระเอกนะครับเขาได้แบบเจอสิ่งแปลกๆนะครับเขาเลยแบบแบบสิ่งแปลกๆก็เริ่มเข้ามาในชีวิตเขานะครับแล้วเขาก็เลยกลายมาเป็น Moon Knight นะครับอ่า ก็นี่นะครับ อันนี้คือผมไม่รู้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับเขาเลยนะครับแล้วดูเหมือนฉากนี้ครับนี่ช่วงนี้นี้คือเหมือนเขาพยายามแบบปิดกั้นตัวเองจากโลกภายนอกนะครับเนี่ยที่เห็นแบบเนี่ยเอาโซ่มาล่ามที่ขาของเขานะครับเหมือนเขาพยายามจะปิดกั้นตัวเองนะครับแล้วก็ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว โอ้ตรงนี้นะครับเหมือนที่เตียงนอนเขาจะมีทรายนะครับซึ่งเพราะว่าอะไรก็ยังไม่รู้นะครับอ่ะอันนี้ก็ปกติปกติปกติ แต่ เท่าที่ผมรู้มานะครับ Moon Knight เนี่ยก็เปรียบเสมือนแบทแมนฝั่งมาเวลเลยนะครับทุกคนก็น่าจะรู้จักแบทแมนอยู่แล้วแหละแต่ Moon Knight เนี่ยเปรียบเสมือนแบทแมนของทางฝั่งมาเวลนะครับซึ่งอันอันนี้ผมไม่รู้นะครับว่ามันจริงหรือเปล่าหรืออะไรยังไงแต่ผมได้ยินมาแบบนี้นะครับผม โดยเนื้อเรื่องก็น่าจะเกี่ยวกับอียิปต์อะไรสักอย่างนะครับเพราะ Moon Knight มันก็เป็นตัวละครที่น่าจะเกี่ยวกับอียิปต์อันนี้ผมเดานะครับคือผมไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับ Moon Knight ผมไม่รู้อะไรเลยที่ผมแบบพอพูดมาได้ก็คือผมแบบอ่านจากตามพวก Facebook อะไรต่างๆนะครับผมเลยแบบพอรู้มาบ้าง ก็ประมาณนี้นะครับคือมันก็ยังไม่ค่อยมีอะไรว้าวสักเท่าไหร่นะครับแต่คือมันก็แบบ เท่อยู่นะ มันก็แบบดูเท่อยู่นะครับแต่ว่า ก็ประมาณนี้แหละครับนี่นี่เห็นชุดชุดแบบเต็มๆนะครับก็ เราก็ต้องไปรอดูในตัวอย่างต่อๆไปหรือ เราก็ต้องคอยดูของจริงจะลงใน Disney Plus วันที่ สามสิบ มีนาคมนี้นะครับนะก็ผมก็จะคอยดูเลยฮีโร่ตัวนี้คือผมยังไม่ค่อยรู้อะไรก็ ก็เดี๋ยวผมผมผมจะไปดูมานะครับ วันที่ สามสิบ มีนาคม ซึ่งมันเป็นอะไรยังไงก็เดี๋ยวผมก็จะมาค่อยว่ากันอีกทีนะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับการ รีแอคชั่น ตัวอย่าง Moon Knight นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมปักเดอะโจ๊กเกอร์นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายปุ่ม
Embrace the chaos.
At night.